สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา แล้วก็ก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย และประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกระโดดน้ำทีมชาติไทย ที่เขาบอกว่าเป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์สูง แต่ว่าก็มีความเป็นส่วนตัวสูง หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นเด็กดื้อทีเดียว ชีวิตของเขาในปัจจุบันจากครูสอนกระโดดน้ำมาเป็นครูสอนยิมนาสติกด้วย จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากสุชาติพิชิ ไปติดตามประวัติ และก็เรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power มาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไข ใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน ทิพยประกันภัย ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ สุชาติพิชิ ชื่อนี้ต้องบอกว่าเป็นชื่อของนักกีฬากระโดดน้ำผู้ยิ่งยงของประเทศไทย ลงแข่งขันซีเกมทั้งหมด 9 ครั้งด้วยกัน
ครับ
แล้วก็คว้ามาได้ถึง 7 เหรียญทอง นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทราบมาว่าสุชาติพิชิเป็นชาวต่างจังหวัด อยู่จังหวัดอะไรฮะ
ใช่ครับอยู่เป็นคนจังหวัดชัยนาทครับ
มีพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้องสองคนครับ พี่ชายครับ
พี่สาว พี่ชาย
ครับ
แล้วสุชาติเองก่อนที่จะมาเล่นกระโดดน้ำก็เห็นบอกว่าไม่ใช่กระโดดน้ำเลย แต่ว่าเป็นกีฬาชนิดอื่นมาก่อน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเล่นอะไรฮะ
ตอนนั้นเล่นกีฬาวอลเลย์บอลครับ
ทำไมถึงชอบวอลเลย์บอลช่วงนั้น
ตอนนั้นหมอแนะนำให้ไปเริ่มเล่นกีฬาครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าตอนนั้นป่วยเป็นโรคหืดหอบขั้นรุนแรง
พอเล่นกีฬาวอลเลย์บอลแล้วสุขภาพดีขึ้นไหม
ก็หายจากโรคหืดหอบไป
และเล่นวอลเลย์บอลอยู่นานขนาดไหนฮะ
ก็ตั้งแต่อายุ9ขวบจนถึงอายุ 12
ครับ แล้วยังไงถึงได้กลายมาเป็นนักกระโดดน้ำได้
ครูทักษิณนะครับขอเรียกชื่อง่ายๆครูทักษิณนี่เขารู้จักกับโค้ชวอลเลย์บอลผมแล้วก็โค้ชวอลเลย์บอลผมก็แนะนำผมมา
ได้ พอตัดสินใจว่าเราจะมาเป็นนักกระโดดน้ำแล้วทำไงฮะ
วันแรกเข้ามากรุงเทพเพราะว่าเขาต้องเข้ามาร่วมการฝึกซ้อมกับ
ครับ
พวกนักกีฬาทีมชาติเก่าๆโค้ชจีนครับเราซื้อเหยามู่หลง เขาขั้นแรกเลยคือทดสอบความกล้าทดสอบจิตใจก่อน
ครับให้ทำอะไรฮะ
คือให้ขึ้นไปกระโดดความสูงครับก็คือไล่ไปเลยตั้งแต่3เมตร5เมตร 7.5 เมตรแล้วก็10 เมตรครับ
3 7 ฮะ รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
คือรู้สึกเหมือนยืนอยู่คนเดียวบนเหวอะไรยังไงไม่รู้ <laughs> คือมันน่ากลัวมาก
<laughs>
ตอนลงน้ำรู้สึกอุ่นใจครับ
อืม
ตอนสัมผัสน้ำแล้วแต่ตอนกลางอากาศนี่
ครับ
<laughs> คิดอะไรไม่ออกเลยตอนนั้น คือมันหวิวครับแต่ว่าตอนนั้นคือคิดว่าถ้าเราไม่กระโดดลงไปเนี่ยมัน
มันก็ไม่ได้เริ่มต้น
คือไหนๆก็มาแล้วอะไม่อยากให้เสียโอกาส
ทีนี้โค้ชเย่ามู่หลงว่ายังไงบ้างเห็นเรากระโดดลงมาแล้ว
เขาค่อนข้างโอเคครับเพราะว่าเขาบอกว่าผมเป็นคนค่อนข้างใจกล้า
ตอนนั้น12ขวบนี่ ต้องย้ายโรงเรียนมาเรียนเลยไหมฮะ
พอทดสอบเราซื้อเหยา
ครับ
เขาโอเคแล้วเขาอยากจะสอน
ครับ
ครูทักษิณก็เลยคุยกับผมว่า จะซ้อมไหม ผมบอกไหนๆมาแล้วก็โอเคก็ซ้อมใช่ก็เลยอยู่ที่นี่เลย
ซ้อมเลย พอเริ่มฝึกซ้อมไปปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันเริ่มจะเข้าทางหรือว่าเริ่มที่จะชอบหรือเริ่มที่จะเห็นความสนุกของการเล่นกระโดดน้ำเมื่อไหร่
นานเหมือนกันกว่าจะเห็นเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพคนเดียว2
ใช้เวลานานเลยฮะ
เดือนแรกนี่ผมหนีกลับ
หนีกลับบ้านเลย
บ้าน
ที่ชัยนาทเลย
ใช่ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไงคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
คือมันเหงา คือ พ่อแม่เขาค่อนข้างเป็นคนตามใจผมอยู่กับตากับยายตั้งแต่เด็ก
อ๋อครับครับ
แล้วตอนนั้นยายบอกว่าถ้าเกิด อนาคตของเราถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็เป็นแค่เด็กเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ใช่
คือถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้คุณก็จะเป็นเจ้าเด็กบ้านนอกที่เล่นตามท้องไร่ท้องนาไปแต่ไปอยู่ตรงนั้นชีวิตอาจจะเปลี่ยน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเปลี่ยนจริงไหม
เปลี่ยนมากครับ
พอเริ่มฝึกซ้อมไปเนี่ยใช้ระยะเวลานานขนาดไหนจนสามารถที่จะเริ่มมีทักษะ จากการ forward dive backward dive reverse invert อะไรทำนองนี้ฮะ
ก็ตอนนั้นใช้เวลาแค่ไม่ถึง2 เดือน
เฮ้ย
หลังจากนั้น
ถือว่าเร็วมากนะคุณไม่มีเบสิกยิมนาสติกเลยนะตอนนั้นอะ
ไม่มีเลยครับ
วอลเลย์บอลอย่างเดียวเลยแต่ว่า
ครับ
take ตัวได้สูงเพราะว่าเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล
ครับใช่
แล้วมันช่วยพัฒนา
คือมันก็ช่วย
การกระโดดน้ำยังไง
ได้เยอะครับเพราะว่าหนึ่งกระโดดน้ำที่สำคัญสำคัญเลยก็คือเรื่องข้อเท้า
การ take off ฮะ
ข้อเท้าต้องดีใช่ครับ แล้วก็ความแข็งแรงของ ระบบหัวไหล่ข้อมือ
โค้ชเหยา เอาไปฝึกยิมนาสติกไหม
ไม่ครับ มาก็กระโดดน้ำเลยมีแต่คนก็พูดว่าทำไมไม่ได้เป็นยิมมาก่อนแล้วทำไมถึงเล่นกระโดดน้ำได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันต่างกัน
โค้ชจีนสอนอะไรให้คุณบ้าง
สอน คือตอนนั้นต้องบอกว่า เหนื่อยแล้วก็ทรมานของเด็กคนหนึ่งมาก
ก็ไม่มีเบสิกมาเลยนี่ใช่ไหมฮะต้องมาเริ่มจากศูนย์เลย
ไม่มีเลยครับ ก็คือขั้นแรกก็คือต้องเปิดไหล่ให้กว้างต้องหมุนไหล่ให้ได้ คือ360ต้องหมุนไปกลับได้ คือไม่ได้จับผ้านะครับคือใช้มือจับอย่างเงี้ย ต้องหมุนไปกลับให้ได้
อันนั้นยิ่ง ก็พอๆกับยิมนาสติกเลยเป็นพวก
ครับแล้วก็ฉีกขานี่คือร้องแล้วร้องอีกครับคือ
เลยฮะ
ครับ
เริ่มแข่งขันครั้งแรกตอนนั้นเป็นแมตช์อะไรฮะ
กีฬากรมพละศึกษาแข่งกับนักกีฬาที่ซ้อมอยู่ด้วยกันประมาณ7คน
ประสบความสำเร็จไหม
ตอนนั้นได้ที่5ที่5ที่6จาก7คน
แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ถามว่ารู้สึกอะไรไหมก็รู้สึกว่า ทำไมเราถึงแพ้
นี่ไง จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ มันรู้สึกเสียหน้าด้วย
ทั้งๆที่คุณก็ฝึกซ้อมไม่นานเนี่ย
ครับ
โอ้กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะแต่อาจจะต้องขอพักก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมาดูนะครับว่าเด็กต่างจังหวัดคนนี้นะฮะพัฒนาฝีมือยังไงจนกระทั่งก้าวมาเป็นนักกีฬากระโดดน้ำทีมชาติไทยแล้วก็พูดได้เลยนะครับว่าถ้าในยุคของเขาเนี่ยสุชาติพิชิคือมือหนึ่งของประเทศไทยสักครู่กลับมาติดตามในช่วง Hall of Fame ครับ จบ10ท่าอยู่ที่
อยู่ที่หนึ่ง
เฮ้ยคุณพลาดไปท่าหนึ่งแล้วคุณตีตื้นไล่ขึ้นมาจนกระทั่งท้ายที่สุดคุณคว้าเหรียญทองเลยโอ้โห Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power มาแยกแลกยิ้มแยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน ทิพยประกันภัย Charter the Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงที่ 2 ช่วงของ Hall of Fame นะครับเมื่อสักครู่นี้คุยค้างเอาไว้กับสุชาติพิชิสุดยอดอดีตนักกระโดดน้ำทีมชาติไทยนะครับเมื่อสักครู่บอกว่าแข่งขันกรมพละศึกษา
ครับ
ได้ที่ 5 จาก 7 คน
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกเสียหน้ามากเลย
ครับ
แล้วต้องทำยังไงล่ะฮะคราวนี้
ก็ต้องกระตุ้นตัวเองครับ
ครับ
ทำไมถึงเราถึงแพ้ คำตอบก็คือ
ต้องซ้อมไง
ต้องซ้อมเยอะต้องซ้อมหนัก
ครับแล้วซ้อมหนักไหม
คือตั้งแต่ตี 5จนถึง7 โมงพักเสร็จแล้วก็8 โมงซ้อมต่อจนถึงเที่ยงแล้วก็มาซ้อมอีกทีตอนบ่าย 2ถึง2 ทุ่ม
แดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะบ่ายสองเนี่ยกระโดดน้ำ
ครับ
แล้วพอหลังจากแมตช์ของกรมพละศึกษาเสร็จคุณแข่งแมตช์อะไรต่อไป
ชิงแชมป์ประเทศไทย
เป็นไงบ้าง
ตอนนั้นได้อันดับ2
มันก้าวกระโดดเลยนะจากที่ 5 ขยับมาเป็นที่ 2 เลย
ครับ
ก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาระดับเยาวชนทีมชาติยังไง
ตอนนั้นคือพอเราแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ย ก็จะเป็นกฎของทางสมาคมว่ายน้ำว่า
ครับ
อันดับ1อันดับ2เข้าไปอยู่ในโควต้า
แล้วยังไงฮะพอเริ่มเข้ามาสู่การเป็นนักกีฬาตัวสำรองติดโควต้าทีมชาติไทยแล้ว
ก็ตอนนั้นทางสมาคมได้ส่งนักกีฬาทั้งตัวจริงและตัวสำรองของซีเกมไปฝึกซ้อมที่เฉินตูครับที่
ครับ ที่ประเทศจีนเลย
ประเทศจีนครับ
เป็นไงบ้างฮะได้ประสบการณ์ได้ทักษะได้เทคนิคอะไรเพิ่มขึ้นจากจีน
ได้ทุกอย่างครับรวมถึงความเจ็บปวด
จริงว่าฮะ
<laughs> เจ็บปวดหนักกว่าเดิมอีก
เจ็บปวดยังไงฮะ
คือเหมือนผมไปซ้อมตรงนู้นผมกลายเป็นนักกีฬาของเขาไปเลย ผมก็เลย <laughs> ต้องรับในสิ่งที่นักกีฬาเขาได้รับ
คือนักกีฬาจีนโดนก็โดนด้วยนะฮะเริ่มติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อไหร่
ใช่ครับ อายุ13ครับหลังจากนั้น
ก็ปีเดียวเอง
1ปีใช่ครับ
แข่งขันแมตช์แรกเลยในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะคือแมตช์อะไรฮะ
ซีเกมที่สิงคโปร์
เป็นไงบ้างฮะ
ตอนนั้นผมติดไปในฐานะตัวสำรอง
ครับ
คือ
สำรองใครสำรองสมชาย
สำรองพี่สมชายใช่
ในแพลตฟอร์ม
ใช่ครับแล้วพอถึงวัน จะถึงวันแข่งขัน พี่สมชายเขาไม่ไหวคือเขาติด2อุปกรณ์ก็คือ springboard กับแพลตฟอร์ม
ครับ
พี่สมชายก็เลยขอ bye แพลตฟอร์ม
คือไปเล่น springboard อย่างเดียวเพื่อที่จะโฟกัส
ใช่ครับเพื่อที่จะ save ร่างกาย
ก็เลยกลายเป็นช่องทาง
ใช่ครับผมก็เลยขึ้นมาแทน
ให้สุชาติพิชิ ขึ้นมาแทน
ครับ
เป็นไงบ้างผลการแข่งขัน
4ท่าแรกในท่าบังคับเราทำได้ดีครับมาติดอยู่ที่2แล้วพอมาท่าสมัคร ท่าแรกผมก็ยังอยู่ที่2ที่3อยู่
ครับ
พอมาท่าที่3ผมพลาด
ไปพลาดตรงไหนฮะ
คือมันเคว้งไปหมดนะครับตอนนั้นสระยังไม่มีหลังคา
อืม
คือลมแรงมาก
อ๋อครับ
พอเราเหวี่ยงออกจากตรงนั้นไปก็คือ แล้วรู้สึกเหมือน มันหายไปคือพอปล่อยตัวออกมาพอเหยียดจากคลายตัวออกจากลังกามาก็คือ
เปี้ยงเลย
ใช่ครับผมยืนอยู่กลางอากาศอย่างเงี้ยครับผมเหยียดตัวออกมา
เฮ้ย
ผมถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าการเล่นกระโดดน้ำห้ามหลับตาเล่น
ก็คือต้องเห็นทุกอย่างที่เรากำลังเกิดขึ้นกับตัวเรา
ต้องเห็นทุกอย่าง ใช่ครับเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราควรแก้ไขยังไง
ตอนนั้นกลายเป็นเอาอะไรลงไป
อยู่ที่ประมาณ5องศาได้ครับลงน้ำ ทั้งลำตัว
โอ้โห
แต่ดีที่ว่าไม่ได้คะแนนศูนย์ได้ประมาณ1 ถึง 0.5 พอจากท่านี้ปุ๊บผมหลุดอยู่ที่รูใช่ครับ
บ๊วยเลย นั่นน่ะเพราะคะแนนของกรรมการที่เขาให้จากการแข่งขันของเราเนี่ยมันมีผลกับเราทุกคะแนนเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจนกระทั่งสุดท้ายท่าที่10
พอกระโดดท่านั้นเสร็จจิตผมหลุดไปแล้ว
เราเด็กด้วยนี่13 ปีเองมันจะไปคิดอะไรมาก
ใช่ครับ จนมาพี่ประคองนิจินดาเขาเดินมาแล้วเขาก็เตะตูด
เตะเลยฮะเป็นการสะกิดให้รู้
ครับ
แล้วไงฮะ กลับมาไหม
ก็ กลับมาหลังจากนั้นก็เริ่มไล่คะแนนขึ้นมาใหม่
จนกระทั่งจบ10ท่าอยู่ที่
อยู่ที่1
เฮ้ย คุณพลาดไปท่าหนึ่งแล้วคุณตีตื้นไล่ขึ้นมาจนกระทั่งท้ายที่สุดคุณคว้าเหรียญทองเลย ในขณะที่คุณติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย
ครั้งแรก
โอ้โห มันเซอร์ไพรส์มากอะทีนี้เรามีความรู้สึกว่าพลังจากเหรียญทองเหรียญแรกในชีวิตการเป็นนักกีฬาทีมชาติมันผลักดันทำให้เราก้าวต่อไปยังไงบ้างฮะ
แมตช์ต่อไปคือเราต้องไปแข่งเอเชียนเกมที่ฮิโรชิมาที่ญี่ปุ่นครับ
ครั้งเอเชียนเกมครั้งที่ 12 ฮิโรชิมาครับ
ใช่ กลายเป็นแรงผลักดันว่าในเมื่อแมตช์มันใหญ่ขึ้น
ครับ
ต่างชาติเยอะขึ้นการแข่งขันเยอะขึ้น
คู่ต่อสู้เก่งขึ้นคราวนี้คุณจะต้องเจอของจริงแล้วคุณเจอจีนละ
ใช่ต้องไปเจอจีนแล้ว
ญี่ปุ่น
เจอจีนญี่ปุ่นคือตอนนั้นคือเขาก็เป็นระดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว
เขาจีนเขาแชมป์โลกนี่ครับคุณ
ใช่ครับ
แล้วมันทำให้ความรู้สึกเราท้อไหมฮะ
ก็ รู้สึกมีแรงผลักดันมากกว่า
กลับกลายเป็นสู้ใช่ไหมฮะอยากจะสู้เขาให้ได้
ก็ทางสมาคมก็ส่งไปฝึกซ้อมที่เดิมที่เฉินตูเหมือนเดิม
ไปเจอโค้ชคนเดิมอีกป่ะฮะ
1 ปีครับ
โค้ชคนเดิม
คนเดิม
โดนบ้องหูอีกกี่ครั้ง
แต่ครั้งนี้เราโตขึ้น
13 ปีโอ้ยปีเดียวเองโตขึ้นนิดเดียว
แต่โตขึ้นเขาก็ เหมือนกับนักกีฬาจีนเนี่ยที่โดนตบโดนอะไรคือเด็กใหม่ส่วนมาก
อ๋อ
และพอเด็กที่เขา ประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่ง
เขาก็เลื่อนชั้นไปละ
เขาใช่ครับเขาจะปล่อยให้เป็นระดับชั้นไป
โอ้ชีวิตการเป็นนักกีฬาของคุณมันลำบากจริงๆเลยนะฮะแต่ว่าเรากำลังคุยสนุกเลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าสุดยอดฝีมือคนนี้หลังจากที่ติดทีมชาติไทยแล้วติดทีมชาติไทยอย่างยาวนานแล้วก็เป็นมือหนึ่งของประเทศไทยได้อย่างไรทำผลงานเอาไว้ยอดเยี่ยมขนาดไหนสักครู่กลับมาติดตามในช่วง To Beyond ครับ
ผมไม่เคยผิดระเบียบวินัยในการฝึกซ้อม
อ๋อครับ
ผมไม่เคยซ้อมเลทไม่เคยมาสาย แล้วก็ไม่เคยเลิกก่อนนั่นคือสิ่งที่ผมยึดมาตลอด
To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power มาแยกแลกยิ้มแยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน ทิพยประกันภัย OSZ Football Academy Back to the Basic Eureka Fly High กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้สนุกมาก ๆ เลยนะฮะคุยกับสุชาติพิชิอดีตสุดยอดนักกระโดดน้ำทีมชาติไทย การแข่งขันซีเกมทั้งหมด 9 ครั้งได้มา 7 เหรียญทองมีโอกาสแข่งขันเอเชียนเกมอีกกี่ครั้งฮะ
4
ดีที่สุดของเอเชียนเกมคือ
2 เหรียญทองแดง
คว้าเหรียญทองแดงในประเภท
แพลตฟอร์ม 10 เมตร แล้วก็ springboard 3 เมตรครับ
ก็คือได้ทั้งสองอย่างเลยแต่ว่าแน่นอนที่สุดเราต้องแพ้จีนแหละ
ครับ แพ้จีน 1-2
จีนได้ 1-2 เลย
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นยังไม่ติดเลยนะฮะ
ญี่ปุ่นตอนนั้นอันดับน่าจะอันดับ 7 ของโลก แต่เราชนะเขาวันนั้น
อ๋อแสดงว่าเซอร์ไพรส์มากเลยฮะ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสได้ร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมอีก2สมัย
ใช่ครับ
ไปที่ไหนฮะ
ที่แอตแลนตาปี 1996 แล้วก็ปีซิดนีย์ครับ
เป็นไงบ้างพอไปเจอระดับโลกที่โอลิมปิกเกม
มันต่างกันลิบลับเลยครับความรู้สึก
นักกีฬาที่เรามีความรู้สึกว่าเป็นนักกีฬาที่เราชื่นชอบเป็นไอดอลในดวงใจเราเลยนักกีฬาไทยก่อนใคร
พี่สมชายวงศ์สิงห์
ก็คือนักกระโดดน้ำทีมชาติรุ่นพี่
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเขาก็ติดทีมชาติมายาวนาน
ใช่ครับ
แล้วต่างชาติล่ะฮะ
เก๊กรูนี้ครับ
คนที่หัวฟาดสปริงบอร์ดทำไมถึงชอบเกรกลูคานิส
ใช่ครับ ผมว่าเขามีความพิเศษของตัวเอง
เช่น
คือเขา present ตัวเอง
ครับ
ดีมาก
ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนักกระโดดน้ำอีกคนหนึ่งของโลกเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
รางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับจากสมาคมกีฬาสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาหรือแม้แต่การกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นรางวัลอะไรบ้างครับ
ก็มี รางวัล เยาวชนยอดเยี่ยม
ตอนสมัยที่เล่นใหม่ๆ
ใช่ครับแล้วก็เป็นนักกีฬายอดเยี่ยม
ครับ
เครื่องราชอะไรพวกนี้ครับ
ฮะเงินรางวัลที่ได้รางวัลสูงสุดจากการอัดฉีดตอนนั้นเราแข่งขันรายการไหนแล้วก็ได้เงินประมาณเท่าไหร่
เป็นซีเกมที่ประเทศไทยที่เชียงใหม่เพราะ
ครั้งที่ 18 ที่เชียงใหม่ตอนนั้นได้มากี่เหรียญทอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้2เหรียญทอง1เหรียญเงินครับ
2เหรียญทองจาก
จากแพลตฟอร์ม 10 เมตรแล้วก็สปริงบอร์ด3 เมตร
10 เมตร สปริงบอร์ด 3 เมตร
แล้วก็เหรียญเงินที่สปริงบอร์ด1เมตร
ประทับใจไหมฮะ
ประทับใจครับ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วเงินอัดฉีดปีนั้นได้เท่าไหร่
น่าจะล้านกว่า
เอาเงินล้านนั้นไปทำอะไร
ต้องบอกว่าตอนนั้นคือ พอมีเงินเป็นเด็กบ้านนอกเป็นคนที่ไม่มีมาก่อน
ไม่เคยมี
ใช่แล้วหลุด
หลุดเหมือนกัน
ใช่
หลงแสงสีเที่ยวเตร่เลย
แล้วคือชีวิตคือผมไม่เคยได้ใช้ชีวิต แบบคนอื่น
ในวัยเด็กเลย
ใช่คือวันๆคือเห็นแต่น้ำกับห้อง
ได้ฉุดคิดขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าเอ้ยเราทำอย่างนี้ไม่ถูกละ
หลังจากพอใช้เงินหมดอะไรแบบนี้
ครับ มีอะไรที่จะบอกเด็กๆและเยาวชนว่าสิ่งที่เราทำตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรทำ
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดคือให้ใช้สติ
แล้วที่เขาบอกว่าเราเป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์แต่เกเรจริงป่ะฮะ
ไม่รู้นะครับว่าเขารู้สึกกันยังไงแต่ว่าผมรู้สึกว่าคำว่าเกเรสำหรับผม ผมไม่เคยผิดระเบียบวินัยการฝึกซ้อม
อ๋อครับ
ผมไม่เคยซ้อมเลทไม่เคยมาสาย แล้วก็ไม่เคยเลิกก่อนนั่นคือสิ่งที่ผมยึดมาตลอดพอผมมีชื่อเสียงผมมีเงินผมก็เที่ยว
ครับ อาจจะเป็นตรงนี้แหละที่เขามองว่าเอ้ยเป็นนักกีฬามีความสามารถได้เงินรางวัลมาแต่ว่ากลายไปเป็นเอาไปเที่ยวเตร่เฮฮาซะอะไรประมาณนี้ทีนี้ผมถามว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆและเยาวชนอยากจะเป็นนักกีฬากระโดดน้ำที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่สุชาติทำได้มีข้อแนะนำเด็กๆอย่างไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ คืออันดับแรกเลยต้อง เรื่องระเบียบวินัย
ครับ
เรื่องการฝึกซ้อมต้องเคร่งครัดต้องให้รักแล้วก็ให้ผูกพันมันไปเลย
ครับ ฮะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยปัจจุบันชีวิตของคุณครึ่งหนึ่งเป็นผู้ฝึกสอนกระโดดน้ำ
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งเป็นผู้ฝึกสอนยิมนาสติก
ครับ
เข้าไปสู่วงการยิมนาสติกได้ยังไง
เมื่อปีที่แล้วผม
ครับ
หมดจากซีเกมคุมนักกีฬากระโดดน้ำไปแข่งซีเกมกลับมาก็ ว่าง
ครับ
แล้วตอนนั้นครูฝึกสอนขาด
ขาดพอดี
ใช่
ก็เลยเป็นโอกาสของเราไป
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วทักษะเบื้องต้นสำหรับยิมนาสติกกับกระโดดน้ำนี้ก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับ สุดท้ายนี้ทางรายการก็คงจะต้องบอกว่าเรา รู้สึก ประทับใจนะฮะกับผลงานของคุณแล้วก็ขอบคุณมากที่ได้นำเอาชีวิตในแง่มุมบางส่วนที่เด็กๆและเยาวชนอาจจะไม่ได้รู้มาเปิดเผยนะฮะท้ายนี้ทางรายการไม่มีอะไรมากนอกจากของที่ระลึกนะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานะครับซึ่งด้านหลังสกรีนว่า Sport Talk the Hero นั่นหมายความว่า สุชาติ พิชิคือฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยนะครับ ส่วนนี้เป็น สบู่สมุนไพรอิงออนเป็นสบู่สมุนไพรแท้ 100% นำไปดูแลเวลาที่ฝึกสอนเสร็จแล้วเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าเป็นสบู่ที่ปราศจากสารเคมีด้วยนะครับส่วนรูปนี้เนี่ยผมทราบว่าเป็นรูปที่สุชาติ พิชิตชอบที่สุดเลยเป็น action ที่กำลัง warm up ก่อนที่จะลงทำการแข่งขัน Chateau d'Art นำไปใส่กรอบให้เอาไปประดับไว้ในห้องนั่งเล่นที่บ้านนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากแล้วจะคอยติดตามผลงานของผู้ฝึกสอนคนนี้ติดตามผลงานชีวิตของคุณในวันข้างหน้าต่อไปนะครับว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างบรรดานักกีฬากระโดดน้ำทีมชาติไทยขึ้นมาอีกมากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอขอบคุณสุชาติ พิชิอดีตสุดยอดนักกระโดดน้ำทีมชาติไทยแชมป์ซีเกมหลายสมัยและเป็นนักกีฬาที่รับใช้ทีมชาติมายาวนานซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทย จะเป็นกำลังใจ และคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป และทั้งหมดนั่นก็เป็นเรื่องราวของสุชาติ พิชินะครับต้องยอมรับว่าจากเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเข้ามาประสบความสำเร็จในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยแต่ชีวิตของเขายังต้องดำเนินต่อไปอีกยาวนานทีเดียวน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท. น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงออน ทิพยประกันภัย ตรีนิธิคาส ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกา โอเอซัตฟุตบอลอะคาเดมี่และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนรายการที่ต้องการที่จะติดตามรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จและก็สร้างชื่อเสียงอีกหลายต่อหลายคนที่จะมาพูดคุยกันในรายการวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
การที่เราได้แชมป์มาก็ถือว่ามันก็ยากแล้วป้องกันแชมป์ยากกว่า
ยากแล้วนะ รักษาแชมป์ยากกว่าอีก ท่าที่ถนัดที่สุดเป็นกบมาตั้งแต่เด็กเลยไหมฮะ
ก็ว่ายแต่กบมาอย่างเดียวว่ายเป็นอยู่ท่าเดียว <laughs> รู้สึกว่าต้องหาอะไรทำแล้วล่ะเพราะว่ากีฬาว่ายน้ำมันไม่ใช่กีฬาอาชีพโค้ชเขาก็มองว่าเนี่ยขาดีถ้ากบเนี่ยขาแข็งแรงเนี่ยมันก็จะไปได้
ครับ ครับได้เปรียบใช่